ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตีจะไปเก็บต้นฟันสิงโตหลังบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวตีจะเก็บเอาซุ่มนี้ก่อนละตีจะย่างขึ้นไปในป่าผลเนาะค่ะของเทิงผลเนาะไม่ค่อยหลาย แต่ว่าต้นน้อย เพิ่นอันนั้นค่ะเพิ่นอยากงอแงตีก็เลยพามาเก็บ ตรงนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ตรงหลังบ้านเจ้าของนี่แหละค่ะ พี่ตัวพี่ค่อยงาม ต้นน้อยอยากงอแงค่ะเหมือนนี้ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยจะไปเก็บหลังบ้านกันอีกรอบหนึ่งค่ะ มันพร้อมออกค่ะ คือเอาหยากแท้หาก เอาหอดหากมานำค่ะ ที่จะไปแกงนั่นนะคะแกงใส่ อิหยังก่อนล่ะ หอยจุ๊บที่เก็บมาเนาะค่ะเนาะ น่ะ โอ้ยมดแตก มดก็ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ในหากมาพร้อม หลังบ้านก็เป็นหกๆเลยค่ะ หากมันพร้อม เขาว่ามันเป็นยาเนาะค่ะยาระบาย เอาหาไปแกงใส่น้ำพอ อันนี้คือจังต้นแครอทเนาะค่ะแต่ว่าบ่แม่นเนาะค่ะบ่แม่นบ่แม่น ไม่ใช่ต้นแครอท ก้อนหนึ่งค่ะพี่น้อง อย่างหาเอาหมองงามๆมันค่ะ ที่จะเอาไปบนหลายนะคะเอาไปลองซิมเบิ่งซะก่อนหามันแสบค่อยคิดกินใหม่ เนาะค่ะ ถ้ามันบ่แสบกะ ค่อยว่ากัน เอา คือบ่ออกมา ตัดมือเดียวบ่ถนัดปานใด เอา แป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วค่ะ เหง้าบักใหญ่ นี่ พอแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้น อันนี้ก็เป็นผักคือกันค่ะ ผักป่ากินได้คือกัน แล้วตีจะย่างขึ้นไปข้างเทิงพู้น ไปเก็บพู้นนำเนาะค่ะเนาะ ตัวน้อย เล่นดินค่ะ ตีมาเฮ็ดแปลงผักใหม่ค่ะ โคแน่เจ้าลูก ตีมาเฮ็ดแปลงผักใหม่ ตีหม่องว่านนะคะ ตีเอาไม้มาตีบล็อกให้มันใหม่ เดี๋ยวจะไปเอาดินมาใส่ค่ะ ซื้อดินมาใส่ เฮ็ดตามประสาเนาะค่ะ พ่อใหญ่บ่อยู่ก็เฮ็ดไป ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งทางนี้ตีปลูก ตรงนี้ตีปลูก อิหยังก็แครอทค่ะ นี่เนาะ อันนั้นกระเทียม เสียบไว้ค่ะ ฝั่งทางนั้นเป็นแถวของอะไรนะ มันฝรั่งค่ะ เนาะ อันนี้จะเป็นต้นของราสเบอร์รี่บ่ ราสเบอร์รี่เนาะค่ะ นี่ซื้อมาสองต้นลงปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นเชอร์รี่บ่ นี่กำลังจะแตกยอดค่ะ นะ กำลังจะแตกยอด อันนั้นคือกันค่ะ อันนั้นเป็นชนิดเดียวกัน แต่คนละพันธุ์ แม่นบ่ล่ะ เอ้ย อันนี้เป็นพลัมค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน แม่น พลัมเนาะ เดี๋ยวตีจะเอาต้นของแอปเปิล แล้วก็ต้นของอิหยังก็ค่ะ อีกสองชนิดเอามาปลูกค่ะ เพราะว่าอันนั้นซื้อมาแต่ปีที่แล้วค่ะ แต่บ่ทันได้เอาลงดินเลย อันนี้ก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่พ่อใหญ่นะคะ อันนี้เป็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่พันธุ์ใหญ่ นี่ค่ะ หลังบ้านตีก็ประมาณนี้ค่ะ ฮกอยู่ค่ะ เพราะพ่อใหญ่มันได้เฮ็ดมันแล้ว แต่เรากลับมาแล้วก็ช่วงหน้าร้อนก็จะมาเฮ็ดต่อเติมหลังบ้านนี่เนาะค่ะ แล้วก็จะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ เอาไว้ให้ลูกเล่นเนาะค่ะ เนาะ ฮกค่ะ ฮก บ้านตี เฮ็ดหยังบ่แล้วจักเทื่อ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวบ่มีไผมีเวลาค่ะ ถ้าสิมีเวลาแหน่ก็ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ นี่ จักหน่อยก็เล่น ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตีจะไปย่างหาผักต่อเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ดอกไม้ป่างามๆ ค่ะ จะแม่นดอกอีหยังเนาะค่ะเนาะ งามหลาย เบิ่งดูล่ะค่ะ งามค่ะ อันนี้ข้างๆ กันนี่ค่ะ เป็นผักบุ้งฝรั่งค่ะ กำลังแตก อันนี้เก่ามันค่ะ ต้นเก่ามัน มันกำลังจะออกค่ะ เนี่ย จักหน่อยก็ได้มาเก็บแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวตีก็จะเอาต้นฟันสิงโตไปนำ หลังบ้านค่ะ ในป่า เก็บผักอยู่ในป่าค่ะ หลังบ้านนู่น เนาะ ล่างก็หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าย่านมีขี้หมาขี้แมว นี่ก็เลยมาเก็บเอาข้างบนเนาะค่ะ มันกำลังจะออกดอกค่ะ นี่ อันนี้ นี่ค่ะ กอนี้แฮงงามค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ งามเนาะ นี่ ขุด ขุด โดดไม่ไปนะลูก เดี๋ยวมามาเอาให้ เดี๋ยวมาเอาให้ ลูกชายสิลงไปเอารถมาเล่นค่ะ เดี๋ยวมาเอาให้ โอ้ย อุ๊บ นี่ กอนี้งามค่ะพี่น้อง นี่ ไป เดี๋ยวจะไปลองชิมเบิ่งซื่อๆค่ะ ถ้าเกิดว่ามันแซ่บจั่งใด เฮาค่อยมาเก็บใหม่ อันนี้ เฮาค่อยมาเก็บเอาใหม่ค่ะ เอาไปลองชิมดูเนาะ ว่ามันจะรสชาติเป็นจั่งใด ว่าเฮากินสดๆนะมันขมค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาเอาไปแกงแล้วมันจะเป็นจั่งใดเนาะ นี่ค่ะ กำลังจะออกดอกค่ะ เดี๋ยวจีจะไปแกง ทำเป็นแกงขี้เหล็กเนาะค่ะ อันที่ช่องอื่นเพิ่นเอาไปแกงเพิ่นว่ามันแซ่บค่ะ จีก็เลยอยากจะลองเนาะค่ะ แต่ว่าจีจะแกงใส่บักหอยจุ๊บ ที่จีไปเก็บมากับเต่าน้อยเนาะค่ะ เมื่อวานเนาะ โอ้ย ลูกชายเบิ่งค่ะ จีเอากระป๋องมาใส่ผัก ลาวเพิ่นเอามาใส่หิน โอ้ อย่าเล่นของผัก <laughs> อย่าเล่นผักมามา ลูกชายกระเดาะ เอาใส่ไหม ดู นี่ค่ะ เอาฮากไปพร้อมค่ะ นี่ นี่ อยู่นี่ อย่าไป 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 อย่าไปเด้อ นี่ค่ะ กำลังงามๆ อยู่หลังบ้านเจ้าของค่ะ นี่ นี่ ได้มาแล้ว จีจะเอาฮากไปนำเนาะค่ะเนาะ นี่ เอาถังมาค่ะ แต่ว่าลูกชายเอาหินใส่ ก็เลยบ่ได้ใส่ถัง พู้น เห็นบ่ เก็บหินมาใส่ นี่ค่ะ อันนี้ก็พอได้งามปานใดค่ะ กำลังออกใหม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวติจะกองไว้นี่ก่อน เพราะว่าไอ้ฝนตกใส่เทื่อเดียวหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกใส่หลายรอบ เพิ่นก็จะงามแล้วทีนี้ค่ะ ออกดอก นี่ เนาะ หลังบ้านค่ะ หลังบ้าน ในเขาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งค่ะ กะนี่ค่ะ ผักฟันสิงโตที่ตีไปเก็บมาเนาะค่ะ ตีก็จะเอามาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วจะไปเฮ็ดเป็นคือจั่งแกงขี้เหล็ก ซิมเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามีหลายท่านเพิ่นบอกว่าเพิ่นซิมแล้วมันแซ่บเนาะค่ะ ตีก็เลยว่าตีจะมาลองเฮ็ดเบิ่ง เป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ ที่ตีเก็บมา จะมาเฮ็ดคือจั่งแกงผักขี้เหล็กกินเนาะค่ะ หอบ บ่ได้แต่ผักมาเลยค่ะ ได้ฮอดหญ้ามาพร้อม ไอ้ตัวน้อยมื้อนี้งอแงค่ะ งอแง ลาวบ่อยากไปนำ ลาวอยากเล่นรถค่ะ <laughs> เนาะค่ะ ตีก็จะเอามาเลี้ยงแล้วก็ทำความสะอาด ตีจะลองเอาฮากมันใส่ไปนำเนาะค่ะ เพิ่นว่ามันเป็นยา เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ถ้าเกิดว่ามันแซ่บ เฮาก็จะบ่กิน เฮาก็จะบ่ต้องไปซื้อขี้เหล็กมากินอีกเนาะค่ะ เฮาก็จะกินอันนี้แทน <laughs> ดัดแปลงเอาเนาะค่ะ ดัดแปลงเอา อันใดที่เพิ่นว่ากินแล้วมันแทนกันได้ เฮาก็ทดลองซิมเบิ่งค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ดัดแปลงเอาค่ะ อาหาร มันก็สามารถสิมาดัดแปลงได้เนาะค่ะ ตีก็จะมาล้าง มาเลือกเอา อันงามๆ มันค่ะ หลังบ้านนะคะ ขึ้นเต็มอยู่ค่ะ แต่ว่าต้นน้อยเพิ่นบ่อยากไปนำตีแหม หลังบ้านเพิ่นหมายถึงเขาพุ้นค่ะ ต้นน้อยเพิ่นอยากเล่นข้างล่าง เพิ่นก็เลยบ่ขึ้นไปนำ ตีก็เลยต้องฟ้าวเก็บฟ้าวลงมาค่ะ มีฮอดหญ้าฮอดยุงค่ะ ตีขึ้นไปเก็บพุ้นค่ะ ตรงสูงๆ พุ้นค่ะ เพราะว่าไอ้ข้างล่างหามีแมวมีหยังเนาะค่ะ มาเยี่ยวมาขี้ใส่ แต่แมวไผกับแมวเจ้าของนี่แหละค่ะ <laughs> ออกไปหลังสวน บ่เป็นหยังดอกเนาะ นี่ บักหอยเฮาก็มีแล้วนะคะ หอยจุ๊บ เดี๋ยวตีจะแกงใส่หอยจุ๊บ ไปเก็บมาเมื่อวานเนาะค่ะ ตีก็บ่ได้หายหวัดปานใดดอกค่ะ แต่ก็เนาะ ตีก็จะเลือกเอา แล้วตีจะเอาหางมันต้มไปนำเนาะค่ะ ตีจะแกงใส่กะทิเนาะค่ะ แต่บางคนเพิ่นก็ว่าแกงธรรมดาก็แซ่บเนาะค่ะ แต่ว่าตีมักกินกะทิค่ะ ตีก็เลยว่าจะแกงกะทิ เนาะ เดี๋ยวติ๊จะเอาดินเอาหญ้าออก แล้วก็จะล้างทำความสะอาด จะชิมเบิ่งว่ามันจะแซ่บบ่ เพิ่นว่ามันแซ่บเนาะค่ะ เนาะ ลูกชายค่ะ มื้อนี้ลาวเป็นทรงงอแง หรือแม่นลาวนอนบ่อิ่มคือใดบุค่ะ ตื่นแต่เช้า เพราะว่ามื้อนี้อ้ายเขาไป เขาต้องไป นี่ค่ะ ผจญภัยข้างนอกเนาะค่ะ ก็ต้องห่อข้าวห่อน้ำให้ลูก ก็เลยตื่นแต่เช้า บาดทีนี้ไอ้ตัวน้อย พอแม่ตื่นลาวก็ตื่นนำนะคะ ลาวก็เลยเป็นงอแง สงสัยนอนบ่อิ่มติว่า เนาะ ตื่นเช้ามา ออกุสลาวมาเบิ่งแมวลาวนะคะ มาจอบแมว แมวลาวตายตัวหนึ่งว่าซั่น ลาวฮ้องไห้ แต่ได้ตนลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าเนาะ มันตายก็คือมันตายเนาะค่ะ เพราะว่า ตี้เห็นสภาพ เห็นอาการลาวบ่ดีแต่ว่างๆ นะคะ แมวน่ะ เพราะว่าลาวบ่กินนมแม่นะคะ ตี้พยายามเอามาใส่นมแม่จั่งซี้ ลาวก็บืนออกแหมค่ะ ลาวบ่กิน ลาวบ่ดูดเลยค่ะ ตี้ก็เลยคิดว่าน่าจะบ่รอด ตี้ก็ตั้งใจเนาะค่ะว่าเดี๋ยวถ้าร้านค้าเปิด เดี๋ยวจะไปซื้อนมเสริมนะคะ มาให้ บ่รอดค่ะ บ่ยัง บ่ยัง ก็เลย เดี๋ยวตี้ก็เลยว่า เดี๋ยวให้ไอ้ออกุสเลิกเรียนแล้ว ตี้ถึงจะเอาไปฝัง ให้ลาวเอาไปฝังเนาะค่ะ ก็เลยตนลูก ลาวก็นั่งไห้อยู่เนาะ ทีแรกคิดว่า ลาวว่าลาวบ่อยากไปโรงเรียนพุ้นเด้ค่ะ แต่ว่าต้องไปเนาะค่ะ เพราะว่ามันตายคือมันตาย เฮาบ่สามารถสิซอยมันได้ ตี้ว่า เดี๋ยวเฮาเอาไปมาล้างกันค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวตี้ก็จะล้าง แกะนะคะ ตัดฮาก เอ้ย บ่แม่นกัดฮาก ขูดฮากนะคะ แกะออกมาล้างจั่งซี้ เพราะว่ามันจะมีดินอยู่ข้างใน ย้านมันหยาเนาะ แล้วค่อยๆ ล้างหลายๆ น้ำนะคะ เพราะว่ามันจะมีดินติดอยู่ในโคนมันนะคะ แล้วตี้ให้เบิ่งหอยที่ตี้เก็บมาเมื่อวาน ตี้เอามาแช่น้ำไว้ค่ะ เนาะ ให้เก็บตัวหน่อย เก็บไปนำ เบิ่งลูกไปนำค่ะ ย้านลูกตกน้ำค่ะ ตี้จะมาแกงใส่กันเลยค่ะ เฮ็ดคือแกงขี้เหล็กเนาะ ซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ เขาว่าอันต้นฟันสิงโตเนี่ยค่ะ มันเป็นยานะ ยาระบาย ยาแก้หยังเกาะ สำหรับบำบัดคนเป็นเบาหวานนะคะ เนาะ ขามันติก็จะขูด เอ้ย ฮากมันติก็จะขูด ขูดเอาน้ำดำออกค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดู เดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิมาซิมอ่ะ เอ้ย สิมากินอ่างเด้อค่ะเด้อ สิมาซิมให้เบิ่งว่ามันแซ่บบ่ เดี๋ยวติ๊กขอล้างไปก่อนเนาะ จ้า นี่ค่ะ ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยติ๊กก็จะเอาหอยจุ๊บนะคะ เอาไปต้มนะคะ ต้มแล้วแกะเอาแต่โตมันมาแกงใส่กันค่ะนะคะ เฮาก็จะมาพ้อกันอีกคลิปหน้าค่ะ มาพ้อกันคลิปลองชิมนะคะเนาะ ลองชิมผักอันเนี้ยค่ะ ผักฟันสิงโต แกงใส่หอยจุ๊บนำกันนะคะเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ